สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้มีอ้อยมีเมนูน้ำพริกปลาทูแมงดาแบบแห้ง ถ้าใครชอบกลิ่นของแมงดาหรือชอบทานแมงดาสามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ ก่อนอื่นมีอ้อยจะย่างพริกชี้ฟ้าเขียวและแดงจำนวน 10 เม็ด กระเทียมจีนหรือกระเทียมไทยก็ได้ค่ะ 70 กรัม หัวหอมแดง 100 กรัม แมงดาตัวผู้ 4 ตัว ปลาทูนึ่ง 2 ตัว ย่างด้วยไฟอ่อนจนสุกมีกลิ่นหอม ถ้าหากท่านผู้ชมไม่สะดวกย่างสามารถนำเข้าเตาอบ หรือนำไปจี่บนกระทะได้ค่ะ เมื่อส่วนผสมที่นำไปย่างสุกจนหมดเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยจะโขลกแมงดาก่อน เพราะว่าแมงดาค่อนข้างโขลกยาก เพราะมีความเหนียวและแข็ง ก่อนนำแมงดาลงไปโขลกให้เด็ดตรงส่วนปลายขา หัว ปีก และส่วนของก้นของแมงดาเพื่อป้องกันไม่ให้ขี้ของแมงดาติดมาค่ะ โขลกให้ได้ความละเอียดตามที่ท่านผู้ชมต้องการ แต่มีอ้อยจะโขลกไม่ละเอียดมากนะคะ แค่ประมาณนี้มีอ้อยก็จะพอแล้วค่ะ เติมพริกชี้ฟ้า 10 เม็ด มีอ้อยใช้พริกชี้ฟ้าสีแดง 8 เม็ด พริกชี้ฟ้าสีเขียว 2 เม็ด ลอกเอาเปลือกส่วนที่มีรอยไหม้และดำๆออกให้หมด เติมหัวหอมแดง 100 กรัม ให้ปอกเปลือกเอาส่วนที่ไหม้และดำๆออกค่ะ เติมกระเทียมจีนหรือกระเทียมไทย 70 กรัม ปอกเปลือกเอาส่วนที่ไหม้และดำๆออกเช่นกันค่ะ เติมเนื้อปลาทูนึ่ง แต่มีอ้อยนำไปย่างเพื่อเพิ่มความหอม 2 ตัวน้ำหนักรวมกันแล้วประมาณ 265 กรัม หลังจากนั้นโขลกส่วนผสมให้เข้ากันให้ได้ความละเอียดตามที่ท่านผู้ชมต้องการ เมื่อได้ความละเอียดตามที่มีอ้อยต้องการแล้ว เติมน้ำตาลทรายไม่ขัดสี 15 กรัม น้ำมะนาว 50 กรัม น้ำปลา 35 กรัม เวลาปรุงส่วนผสมของเครื่องปรุงให้ท่านผู้ชมค่อยๆเติมค่ะ แล้วก็ชิมไปปรุงไปให้ได้รสชาติตามที่ท่านผู้ชมต้องการ สุดท้ายเติมพริกขี้หนูสวนสีแดงและสีเขียวจำนวน 30 เม็ด และโขลกส่วนผสมให้เข้ากัน โขลกแค่ให้พริกขี้หนูแตกเล็กน้อยเพื่อเพิ่มสีสันและความเผ็ดเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ตักใส่ชามเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทานร่วมกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวร้อนๆและมีผักข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นผักสดหรือผักต้มก็อิ่มอร่อยได้เช่นกัน ตอนนี้มีอ้อยขอทานข้าวเหนียวกับน้ำพริกก่อนค่ะ และมีอ้อยจะทานเผื่อทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ